ข้าเปิดนะเจ้าค่ะ
ข้าเปิดให้
อย่าไหมพุทธาน
พ่อฤทธิ์
ว่าแล้ว มันเหมือน มีพลังงานอะไรบางอย่าง แต่ว่ามันกลับไปไม่ได้จริงๆอะ หรือว่าจะต้องกลับไปที่จุดเดิมคะแบบประมาณว่ากลับไปจับที่จุดเดิม แล้วข้าก็อาจจะกลับบ้านไปโดยที่พบว่าวันเวลามันไม่ได้ผ่านไปเลยมันอาจจะยังเป็นวันและเวลาเดียวกับที่ข้าเดินทางมาที่นี่
ยังไงก็จะกลับ
ไม่ใช่ว่าข้าไม่อยากอยู่ที่นี่ ไม่ใช่ว่าข้าจะไม่อาลัยอาวรณ์คนที่นี่ โดยเฉพาะกับ แต่ข้าอยากรู้ความจริง ข้าไม่อยากหนีความจริง ใจข้าอยู่ที่นี่ไปเรื่อยๆอยู่แบบว่างเปล่าไปเรื่อยๆ ไม่รู้ที่มาที่ไป ข้าไม่เอา ข้าอยากจะรู้ให้แน่นอน ว่าข้าถูกลิขิตให้อยู่ที่ไหน แล้วข้าก็จะหาคำตอบทุกทาง ทุกทางเจ้าค่ะว่าข้ากลับไปไม่ได้แล้วจริงๆ แล้วถ้ามันเป็นเช่นนั้น ข้าก็ยินดีที่จะอยู่ที่นี่ ไปจนตาย